รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 97 แห่งนี้นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการวิทยุ Money Plus นะครับเริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันและอย่าลืม 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับมีงานสัมมนาดีๆที่มาแจ้งให้ทราบกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับทางกองทุนบัวหลวงขอเชิญผู้ที่เตรียมตัวจะเกษียณในเร็วๆนี้ร่วมงาน Investment Workshop ตอนเกษียณดีๆเริ่มต้นที่ Pre-Retirement งานจะจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เสาร์ 25 กุมภาพันธ์นี้ 8:30 น.ถึง 12:30 น.ณ อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยห้อง B603 ห้อง B603 ชั้น 6 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมารถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สะดวกนะครับมาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมทางออกที่ 3 พบกับกิจกรรมดีๆจากกองทุนบัวหลวงที่อยากจะสนับสนุนให้ครอบครัวไทยมีความมั่นคงทางการเงินพบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปรูปแบบใหม่ๆที่ไม่ได้จบแค่การฟังแต่สามารถร่วมลงมือทำและนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยความเข้าใจโดยทีมของกองทุนบัวหลวงเป็นเพื่อนคุณพร้อมกับเยี่ยมชม Investment Discovery Museum พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ด้านการลงทุนแห่งแรกของไทยด้วยงานนี้สำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง 50 ปีถึง 60 ปีงานนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง 50 ปีถึง 60 ปีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและรับจำนวนจำกัดนะครับงานมีวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่นะครับสอบถามเพิ่มเติมสำรองที่นั่งได้ที่ 026746488 026746488 แล้วกด 8 นะครับคุณผู้ฟังครับไทยเรนาคาจัดโครงการ 70 เส้นทางแห่งความทรงจำสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยพร้อมเพิ่มรถใหม่นิสสันอัลเมร่ากว่า 200 คันไทยเรนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดจัดโครงการ 70 เส้นทางแห่งความทรงจำสนับสนุนโครงการ 70 เส้นทางตามรอยพระบาทจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริทั่วประเทศ เริ่มต้นเพียง 600 บาทต่อวัน พร้อมเพิ่มรถใหม่นิสสันอัลเมร่า 200 คัน รถใหม่ปลอดภัยไม่น้อยนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไทยเลนาคา เช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนาคา 1647 1647 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ แล้วอย่าลืมครับคุณผู้ฟังครับ เทศกาลชมช้างกันที่ The Bloom Orchid Park ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อย่าลืมไปชมป่าสวยกล้วยไม้ช้าง งดงามที่ The Bloom Orchid Park อุทยานกล้วยไม้ที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ไม่ควรพลาดของจังหวัดราชบุรีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมครับ 0861110084 0861110084 และ 0871114436 ที่ The Bloom Orchid Park อุทยานกล้วยไม้ท่ามกลางธรรมชาติในป่าใหญ่ใกล้เมืองที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามอีกหนึ่งความน่าสนใจที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยมืออาชีพสำหรับชาวออฟฟิศนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ Office Mate Catalog 2017 นั่นเองครับ ผมเชิญกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจ Office Mate บริษัท COL จำกัดมหาชน คุณวิลาวรรณ ฤกษ์เกรียงไกรให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณวิลาวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยุทธนาคะสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณวิลาวรรณครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นครับที่บอกว่า Office Mate เนี่ยเป็นเสมือนนะครับเพื่อนคู่ใจของบรรดาออฟฟิศต่างๆนะครับ และเห็นว่าปีนี้เนี่ยมีแคตตาล็อกประจำปีของ Office Mate ออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คุณวิลาวรรณครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้ก็ตั้งแต่ต้นปีเราก็จัดทำแคตตาล็อก Office Mate ซึ่งเป็นแคตตาล็อกรายปีนะคะ ประจำปี 2017 นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมแจกจ่ายให้กับลูกค้านะคะ หรือสมาชิกที่สนใจนะคะ สามารถรับแคตตาล็อกได้ค่ะ
ครับ นะครับแล้วแคตตาล็อกประจำปีนี้ปี 2017 ของ Office Mate ปีนี้เนี่ยมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากของปีก่อนๆตรงไหนยังไงครับคุณวิลาวรรณ
ก็แคตตาล็อกปีนี้นะคะ จริงๆแล้ว Office Mate เนี่ย ปัจจุบันเราเติบโตมากว่า 22 ปีนะคะ ถึงวันนี้เนี่ยเราทำธุรกิจในการให้บริการ Office Supply นะคะ มา 22 ปีแล้ว แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยอยู่ประมาณ 300,000 องค์กรที่เป็นลูกค้าประจำของเราอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ทุกๆปีเราจะออกแคตตาล็อกค่ะ จะออกเป็นเล่มรายปีเป็นเล่มใหญ่มากเลยนะคะ หนาประมาณเกือบ
อืม
900 หน้านะคะ ในนั้นเนี่ยบรรจุสินค้าอยู่ประมาณ
ครับ
15,000 รายการนะคะ มาจาก 11 หมวดหมู่สินค้า ซึ่งทุกๆออฟฟิศทุกๆสำนักงานทุกๆธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าจะมองหาของที่ใช้ในออฟฟิศเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในแคตตาล็อกเล่มนี้หมดแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่แตกต่างในปีนี้ก็คือว่า ทุกๆปีนะคะ เราจะคัดสรรหา
อืม
สินค้าใหม่ๆ ในหมวดของอุปกรณ์สำนักงาน Office Supply ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะมี innovation ใหม่ๆ
อืม
เข้ามาเรื่อยๆ ปีนี้เนี่ยเรามีสินค้าใหม่ประมาณ 3,000 กว่ารายการ เราก็พยายามที่จะคัดสรรมา แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆ
อืม
แบรนด์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในแคตตาล็อกเล่มนี้ประมาณสักถ้าเป็นแบรนด์ใหม่มีประมาณเกือบ100แบรนด์
ครับ ครับ
นะคะ ค่ะ
จากเดิมเห็นว่ารายการสินค้าก็มีเป็นหมื่นกว่ารายการอยู่แล้วแล้วเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ
ค่ะ
3,000 กว่ารายการใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เราปรับเปลี่ยนนะคะมีสินค้าใหม่เข้านะคะส่วนตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเอามันไม่ค่อยทันสมัยแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เราก็มีปรับออกบ้างนะคะ
อ่า มีหน้านะครับ
รวมแล้วประมาณ 15,000 ค่ะ
ประมาณ 15,000 กว่ารายการนะครับ
ใช่ค่ะ
มีหน้าว่าแคตตาล็อกประจำปีนี้ของ
ใช่ค่ะ
Office Mate เนี่ยนอกจากจะดูดีแล้วก็ยังหนามากๆเลย <laughs> ก็แสดงว่ามีรายการสินค้าให้เลือกเยอะเลยใช่ไหมครับคุณวิลาวัลย์
ค่ะเพราะฉะนั้นสินค้าพวกที่เราคัดเลือกที่จะเอาไปใส่ไว้ในแคตตาล็อกเนี่ย เรามั่นใจได้ว่าลูกค้าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังเพราะองค์กรเนี่ยต้องการของดีมีคุณภาพ
ครับ
นะคะ แล้วก็ในปีนี้เราเพิ่มระยะเวลารับประกันสินค้าด้วยนะคะจากปกติเนี่ยเรารับประกันความพึงพอใจอยู่แล้ว
ครับ
14 วัน หมายถึง 2 สัปดาห์
อืม
ให้เป็น 30 วันเลย
ครับ อ๋อจากเดิม 14 วันก็เพิ่มเวลารับประกันเพิ่มขึ้นเป็น
นะคะ
30 วันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ขยายเวลาให้นะคะ
ดีครับก็โดนใจลูกค้านะครับได้ใจลูกค้าเลยล่ะนะครับในการขยายเวลารับประกันเพิ่มเป็น
ใช่ค่ะ
30 วันจากเดิม 14 วันนะครับทีนี้ครับ
ใช่ค่ะ
มันมีคำมั่นของทาง Office Mate ที่บอกว่าครบง่ายและก็เร็วคุณวิลาวัลย์พอจะขยายให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับว่า
อ๋อค่ะ อ่า
อะไรคือครบง่ายและก็เร็วครับ
ได้ค่ะคำว่าครบหมายถึงว่าเรามีของที่ลูกค้าเนี่ยต้องการครบถ้วนนะคะ ทุก item ทุกสินค้าที่อยู่ในแคตตาล็อกเนี่ย
ครับ
สามารถสั่งสินค้าแล้วเรามีสต็อกครบหมดทุกรายการ หมายความว่าไม่ต้องรอนาน
ครับ
ส่วนคำว่าง่ายหมายความว่าเวลาที่ต้องการซื้อสินค้าเราเนี่ยง่ายมากๆนะคะ
อ่า
เรามีหลายช่องทางในการสั่งซื้ออย่างแคตตาล็อกเนี่ยเราก็พยายามทำให้ดูสินค้าได้ง่ายนะคะ
ครับ
คัดเลือกสินค้าได้ง่ายตัดสินใจได้เร็วและเวลาจะสั่งซื้อเนี่ยก็โทรเข้า call center นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ call center ที่ดูแลตลอดนะคะ หรือถ้าไม่สั่งผ่านทาง call center มีอีกหลายช่องทางมากทั้งออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์นะคะ mobile app แล้วก็หน้าร้านสามารถที่จะหาสินค้าได้ง่ายมากๆ ส่วนคำว่าเร็วเนี่ยหมายถึงว่าคุณไม่ต้องรอเนื่องจากว่าเรามีสต็อกสินค้าให้ทั้งหมดเลย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยจะเป็นระบบ Delivery นะคะก็จะได้ในวันทำการถัดไป
ครับ ครับนี่คือครบง่ายแล้วก็เร็วนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครบคือครบทุกความต้องการทางธุรกิจอุปกรณ์สำนักงาน IT และเฟอร์นิเจอร์ง่ายก็คือง่ายทุกการสั่งซื้อนะฮะทั้ง 4ช่องทางเนี่ยสะดวกเลือกได้ด้วยนะครับแล้วก็เร็วก็คือไม่ต้องรอนานเพราะว่าสต็อกสินค้าเนี่ยมีไว้รอให้บริการอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ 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 ไม่ต้องรอเลย อ่า
คุณวิรวัลย์ครับความพิเศษของแคตตาล็อกประจำปีของ
ค่ะ
Office Mate เนี่ยเห็นว่าพอเปิดไปเปิดไปเนี่ยจะมีพับๆไว้เปิดมาจะเป็นให้สแกน QR Code ก็มีเหรอครับคุณวิลาวัลย์
อือฮึ ใช่ค่ะ QR code นะคะ
นะฮะ
ก็เราเข้าสู่โลกดิจิตอลนะคะเราก็ลูกค้าเราเป็นคนทันสมัยนะคะ
ครับ อ่า
ใน QR code นี้มีอะไรอยากจะเชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยลองสแกนดูนะคะแอบใบ้นิดนึงนะคะ
อ่า อ่า
ในนั้นจะมีกิมมิคโปรโมชั่นใหม่ๆ
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราจัดทำให้มันไม่เหมือนกันในแต่ละวันในแต่ละ week ในแต่ละเดือน
<chuckles> ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นสแกนแต่ละครั้งจะได้ผลออกมาไม่เหมือนกัน
โอ
นะคะ
้
เราจัดทำโปรโมชั่นค่อนข้างพิเศษให้กับลูกค้าสมาชิกที่ได้รับแคตตาล็อกไป
อา ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามกิจกรรมตรงสแกน
อา
QR code ได้ตลอดปีนะคะ
ครับ
กับแคตตาล็อก Office Mate ค่ะ
เปิดแคตตาล็อก Office Mate อย่าลืมนะครับเข้าไปสแกน QR Code ด้วยเพราะจะมีกิมมิคโปรโมชั่นใหม่ๆเป็นประจำเปลี่ยนบ่อยด้วยนะนี่เป็นสีสันและก็เป็นพิเศษสำหรับแคตตาล็อกประจำปีนี้นะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเห็นว่าอีกความพิเศษของแคตตาล็อกประจำปีของ Office Mate เนี่ยเห็นว่ายังช่วยให้มีเหมือน Total Service Solution อยู่ในมือลูกค้าด้วยเหรอครับคุณวิลาวัลย์
ใช่ค่ะ ก็นอกเหนือจากอุปกรณ์สำนักงานนะคะออฟฟิศเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศคอมพิวเตอร์ต่างๆ
ครับ
แล้วเนี่ยเรา
ครับ
ค่อยๆทยอยเราทราบความต้องการของ SME นะคะหรือองค์กรธุรกิจต่างๆ
ครับ
ว่าบริการ service ต่างๆ ก็เริ่มจะมี demand นะคะแล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในการทำการตลาดต่างๆ
อืม
ของทุกๆธุรกิจนะคะ ปีนี้เราเริ่มเสริมเพิ่มเติมนะคะ เราคัดสรรสินค้าพรีเมียมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เป็นชุดแบบฟอร์ม เป็น gift set อะไรต่างๆ ที่สามารถเอาไปใช้ทำ
อืม
souvenir หรือเอาไปจัดทำโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบริการออกแบบและ customize ให้กับลูกค้านะคะ เป็นรายๆไป นอกเหนือจากนี้เราจะมีบริการ printing solution ด้วยก็คือผลิตงานพิมพ์ครบวงจรทั้งระบบ
ครับ
inkjet นะคะ
อา
แล้วก็ระบบ on demand printing นะคะหมายความว่าสั่งพิมพ์ตั้งแต่นามบัตรโปสการ์ดเมนูอาหาร
ครับ
การ์ดใหญ่ๆนะคะคู่มือ
อืม
photobook ไปจนถึงงาน inkjet ที่ติด
ครับ
indoor และ outdoor เลยสามารถไปสั่งผลิตได้ที่ร้าน Office Mate แล้วก็จากในแคตตาล็อกหรือเว็บไซต์ Office Mate ได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็บริการที่ 3 ที่เราจะเพิ่มเข้ามานะคะ ตอนนี้เราให้บริการ Pack and Post Express หมายความว่าในร้านนะคะของเราเองเนี่ยเราสามารถที่จะส่งพัสดุแบบรวดเร็วนะคะ โดยที่เรามีบริการตัว packaging นะคะ ตัววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพ็คพร้อม
ครับ
drop สินค้าไว้ที่เราเลยค่ะ วันรุ่งขึ้นเราส่งสินค้าให้ถึงปลายทางในราคาคุ้มค่านะคะ
เป็นบริการจัดส่งพัสดุด่วนทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พัสดุด่วนทั่วประเทศเลยนะคะ
อา ครับ
ถัดมาอีกตัวหนึ่งซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็roll out ทุกๆ สาขาเลยนะคะ ก็คือ
อืม
Design Furniture Office Furniture นะคะ
ครับ
ท่านใดมีออฟฟิศขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะ
อา
เรามีบริการออกแบบ Office Furniture Layout ให้ฟรีเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าในสินค้าของ Office Mate หมวดหนึ่งซึ่งปีนี้เติบโตค่อนข้างมากเลยนะคะก็คือหมวด
ครับ
Office Furniture เนี่ยเรามีสินค้าเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกหลากหลาย ทีนี้พอมีให้เลือกหลากหลาย
อืม
ลูกค้าก็อาจจะรู้สึกว่าเออยังไงดีให้มันเหมาะสม เราก็จะมีบริการออกแบบด้วยโปรแกรม3มิติให้นะคะ
อา ครับครับโอ้โฮนี่เป็นบริการพิเศษนะครับอีกหลายอย่างจากทาง
ใช่
Office Mate เลยไม่ว่าจะเป็นบริการรับผลิตสินค้าพรีเมียมตามความต้องการนะครับหรือจะมีบริการผลิตงานพิมพ์แบบครบวงจรก็มีมีบริการจัดส่งพัสดุด่วนทั่วประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
และก็ยังมีบริการออกแบบด้วยโปรแกรม
ค่ะ
3 มิติ และให้คำปรึกษาต่างๆ ด้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ มีการส่งผู้เชี่ยวชาญดูถึงออฟฟิศของคุณ
ค่ะ
<laughs> ก็มีด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอ๊ะ แล้วยังมีบริการดีๆ พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับคนที่มีแคตตาล็อก Office Mate ในมือด้วยหรือเปล่า เห็นว่าไปจับไม้จับมือกับทางสตาร์ทอัพอย่างสกูตต้าด้วยเหรอครับ คุณวิลาวัน
ใช่ค่ะเรามีสตาร์ทอัพหลายองค์กรนะคะเข้ามาคุยกับเราแล้วเราก็ดูว่าเราสามารถที่จะทำธุรกิจอะไรร่วมกันได้บ้างนะคะอย่างสกูต้านี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งซึ่งเขาให้บริการในเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะที่รับส่งใช่ค่ะรับส่งเอกสารเราก็ตรงนี้เราก็จะทำ
ครับ มอเตอร์ไซค์รับส่งเอกสาร
co-promotion ร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเราก็จะได้สิทธิโปรโมชั่นจากสกูต้านะคะลูกค้าสกูต้าจะได้สิทธิโปรโมชั่นกับ
อ่า
Office Mate นะคะเช่นเดียวกันนะคะอย่างองค์กรใหญ่ๆอีกหลายองค์กรเช่น
เออ ครับ
AIS KBank มีหลายอันมากค่ะที่สิทธิพิเศษพวกนี้ก็จะทยอยมาเรื่อยๆรวมถึงตัว
ครับ
Central Card เอง
ครับ
นะคะ The One Card เองนะคะเรามีสิทธิพิเศษพวกนี้ค่ะให้ตลอดเลยนะคะกับสมาชิกลูกค้าที่ซื้อสินค้าจาก
ครับ ครับ
Office Mate
Office Mate นี้พันธมิตรเยอะนะครับ และส่วนใหญ่ค่ายใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
พันธมิตรค่อนข้างเยอะค่ะค่อนข้างเยอะค่ะ
<laughs> นะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณวิลาวันแล้วถ้าต้องการแคตตาล็อกประจำปีนี้ของ Office Mate เนี่ยจะต้องทำยังไงมีค่าใช้จ่ายไหม เห็นว่ามีหลายช่องทางด้วยใช่ไหมครับ ในการที่จะขอรับแคตตาล็อกของ
ใช่ค่ะ
Office Mate ประจำปีนี้ครับ
ค่ะ Catalog Office Mate เล่ม 2017 วิธีการง่ายมากๆ
ครับ
มีหลายช่องทางที่จะสามารถรับแคตตาล็อกได้นะคะ เห็นร้าน Office Mate นะคะ กว่า 70 สาขาทั่วประเทศแวะเข้าไปนะคะสามารถติดต่อขอรับได้เลยฟรี
ครับ ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกหรือคิดว่าเดี๋ยวอยากให้เราส่งให้นะคะทาง
อ่า
Office Mate Call Center นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 027395555 นะคะ
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ call center กว่า 500 ท่านนะคะ รับบริการตรงนี้อยู่นะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อแจ้งนะคะ
ครับ
ชื่อที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ call center ได้เลย เราก็จะจัดส่งแคตตาล็อกให้ฟรีนะคะ
ครับ
อีกทางหนึ่งนะคะ ออนไลน์นะคะ officemate.co.th นะคะ
อืม ครับ
ในเว็บไซต์ Office Mate เช่นกันนะคะ จะมีแบนเนอร์สำหรับให้กรอกนะคะ address สำหรับให้เราส่งแคตตาล็อกให้ฟรีนะคะ
ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆจะแถมไปด้วยแพ็กเกจของโปรโมชั่น
ครับ <laughs> ครับ
นะคะสำหรับลูกค้ารายใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนจะต้องเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ
ครับ ย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ในการที่จะขอรับแคตตาล็อกประจำปี 2017 จาก Office Mate นะครับ ก็อย่างน้อยก็
ใช่ค่ะ
3 ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือสาขาต่างๆของ Office Mate กว่า 70 สาขาทั่วประเทศ หรือจะโทรเข้าไปที่ Office Mate Contact Center 027395555 ก็ได้ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.officemate.co.th ก็ได้ด้วยนะครับ 3 ช่องทางนี้ได้เลย และย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนะครับ เอาละครับ มาถึงท้ายนี้แล้วนะครับ อยากให้คุณวิลาวัน สรุปหน่อยว่าถ้ามีแคตตาล็อก Office Mate เล่มนี้ของปีนี้ปี 2017 เนี่ยจะดียังไงบ้างคุณวิลาวันทิ้งท้ายหน่อยครับ
จริงๆแล้วแคตตาล็อก Office Mate ถือว่าเป็นแคตตาล็อกเล่มที่มีสินค้าครบถ้วนที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ
ครับ
สำหรับการคัดสรรหาอุปกรณ์สำนักงาน Office Supply ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านลูกค้านะคะที่มีความต้องการอยากจะหาสินค้าสักอย่างหนึ่งมาใช้ในองค์กรของเรานะคะก็ต้องบอกว่าเล่มนี้มันในมุมของเราเองเนี่ยเราเปรียบเสมือนเป็นคู่มือในการมองหารายการสินค้าที่มันเอาไปใช้ในธุรกิจได้นะคะตอบรับธุรกิจดังนั้นเนี่ยแคตตาล็อกเล่มนี้จะทำตัวเสมือนกับเป็นผู้ช่วยมืออาชีพนะคะที่มีครบถ้วนทั้งรายการสินค้าต่างๆทั้งบริการนะคะจะบอกข้อมูลของสินค้าสเปคสินค้าครบถ้วนดังนั้นเนี่ยการเลือกหาสินค้าอะไรเนี่ยจริงๆแล้วทำให้เราได้ความรู้ไปด้วยนะคะว่าสินค้าอะไรเหมาะกับอะไรนะคะเปรียบเทียบได้การซื้อก็จะเหมาะสมไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ความผิดพลาดในการซื้อก็จะน้อยนะคะแถมในแคตตาล็อกเล่มนี้ยังมีสิทธิประโยชน์มากมายนะคะที่เรา
อืม ครับ อืม อืม
add ที่เราเพิ่มเสริมเข้าไปให้ดังนั้นรับรองได้ว่าถ้าใช้แคตตาล็อกเล่มนี้เนี่ยถ้าท่านใดเป็นจัดซื้อเนี่ยได้กลายเป็นจัดซื้อมืออาชีพนะคะขณะเดียวกันเราก็จะเป็นผู้ช่วยมืออาชีพไปด้วยกันนะคะ
ครับ นะครับถือว่าแคตตาล็อกของ Office Mate ถือว่าเป็นผู้ช่วยมืออาชีพเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถูกกลั่นกรองมาเพื่อความพึงพอใจมีทั้งคุณค่าความสะดวกความง่ายและความคุ้มค่าให้กับลูกค้าของ Office Mate นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณวิลาวัลย์ครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณวิลาวรรณ ฤกษ์เกรียงไกรกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจ Office Mate บริษัท COL จำกัดมหาชนมาคุยให้ฟังนะครับเรื่องของ Office Mate Catalog 2017 เล่มเดียวครบตอบโจทย์ทุกธุรกิจลงทะเบียนได้ฟรีวันนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมก็ 027395555 027395555 นะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 คุณผู้ฟังครับบลจ.ทาลิสขอแนะนำ2กองทุนรวมได้แก่กองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนหุ้นสามัญของบริษัทจดทะเบียนทั้งในตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ MAI ส่วนอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิดทาลิสมิสมอลแคปหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และที่ตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีและมีแนวโน้มการเจริญเติบโตทางธุรกิจนะครับทั้งสองกองของบลจ.ทาลิสมีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส 02 015 0222 02015 0222 นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปและเรียนเชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับเอาไว้ฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับส่วนช่วงหน้าครับรายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงศ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com